I've been zoning.
Baila conmigo sobre este ritmo, si te gusta mucho.
โย่ก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเฮียตีคนดีคนเดิมนะครับมาวันนี้เรามาอยู่กันที่เกมวัวนะครับโอ้โหเพื่อนๆในกลุ่มร้องขอเรียกร้องกันมาเยอะแยะมากมายนะมาวันนี้เรามาในสูตร ที่เพื่อนๆในกลุ่ม Telegram ส่งมาให้นะครับก็เริ่มที่ bet 3 บาท 10 รอบก่อนนะครับแล้วก็ bet 5 บาท 10 รอบนะก็กดเทอร์โบนะแต่ว่าเฮียจะขอปรับสูตรนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าไอ้ไม้สุดท้ายที่เล่น30รอบเนี่ยเดี๋ยวเฮียจะขอเล่นสัก20บาทลองดูนะเผื่อมันจะเข้านะครับก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่ม Telegram ก็ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับมาเราไปเริ่มกันเลย ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องปรับไปที่ bet 3 บาท จัดไปเทอร์โบ10รอบนะครับไปครับ ไป มา วันนี้เปลี่ยนมาเล่นเกมวัวบ้างแล้วกันนะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้เฮียด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ย10รอบผ่านไปโอเคก็ต่อไปก็จะเล่นที่ไม้ละ5บาทนะครับ10รอบเหมือนเดิมนะ เอา ไป น่าจะไม่มีอะไรนะสองเบ็ดแรกโอ้ได้อยู่ โอ้โหคิดว่าไม่มีอะไรโอ้โหก้อนทองมา6ก้อนนะ เท่าไหร่5บาทนะนี่5บาทนะเนี่ยโอ้โหทำเป็นเล่นไป ไหลวะซุปเปอร์ไหม โอเคมาก่อน250บาทมา อีก กี่รอบ อีก2รอบโอ้ได้อยู่ได้อยู่เอาแล้วมาอีก อีก75บาทอุ้ย800แล้วว่ะมาต่อไปก็เดี๋ยวตอนเนี้ยเฮียจะขอเล่นที่ไม้20นะครับแต่ว่าเล่น30รอบเหมือนเดิมนะมา โอเค ถือว่าขอปรับสูตรนิดนึงแล้ววัวจะโดดเลยไหมโอ้โหหลอกไป1รอบมา สูตรจะได้เรื่องไหมลองกันลองดูไม่เสียหายก็ ตอนนี้ก็เล่นช่วงเวลาประมาณ5ทุ่มนะครับเขาบอก เพื่อนๆในกลุ่ม Telegram มาบอกให้เล่นช่วงเวลาประมาณ5ทุ่มนะมาลองดูนะ ว่ายังไงล่ะ โดดไหมโดดหรือเปล่าโอเคโดดไปครับจอดูดไปแบบนี้ โดดแรกมาแล้วตอนนี้เราเหลืออยู่300นะเมื่อกี้เราเล่นได้เกือบ800แล้ว ขออะไรก็ได้คูณ10มาก่อนสวย ได้อยู่ได้อยู่ มาก่อนแล้ว600โอเคมาก่อนละ600 ไปเรากดหยุดเลยนะเพราะว่าถือว่าตัดรอบมันไปเลยแล้วเราก็กลับไปเล่นที่ ไม้ละ3 บาท10 รอบเหมือนเดิมก่อนนะถือว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดมันแตกแล้วให้เฮียแบบ ตัดรอบมันไปเลยให้ทำวนเรื่อยๆนะมาเดี๋ยวเราก็วนไปเรื่อยๆเลยละกันเอาดิ ยังไง มาดิ big win มาอีกโอ้โห นี่ bet 3 บาทนะครับมา60 บาทเอาเรื่องนะรู้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่น มาดิทอง4 ก้อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยละกันนะครับมาเราไปขยับ ไม้กันต่อที่ไม้ละ5 บาท10 รอบมาลุยกันครับ เอาดิก้อนทองมาสวย เอ้ยถือว่าสวยอยู่นะวัว ถือว่าเอาเรื่องเอาเรื่อง มาดิ900แล้วนะ ไปครับเราก็ไปที่ไม้20 30 รอบของเราเหมือนเดิม ยังไง อุ้ยยังไม่ดูดจอยยังไม่ดูด โอ้ยเริ่มโดนเริ่มโดน อุ้ยแล้วก้อนทองมาเอาดี5 ก้อนเท่าไหร่ มาอีกมาอีกโอ้ไหลไหลไหลเอามาอีก600เอาดีสวยอยู่ มาแบบนี้ตัดจบเลยนะทุกคนโอเคมาเราก็กลับไปล่อมันที่ไม้ละ3 บาทอีกเหมือนเดิมนะ จัดไปครับ10 รอบใครที่ลอง เอาสูตรนี้ไปใช้นะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ว่า ยังไม่แนะนำนะครับให้เล่นตามนะก็ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ดูแบบเอามันเอาฮาไป มา5 บาท10 รอบไปอ้าวหูก้อนทองออกมาดีจัดว่ะเฮ้ย5 ทุ่ม เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ยในกลุ่มเนี่ยแม่ถึงว่าได้เครดิตไปกัน ได้เครดิตฟรีกันนี่โหถอนกันรัวๆเลยนะโอ้โห เอาดิเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเกมวัวเนี่ย ถึงว่าเพื่อนๆในกลุ่มก็ชอบเล่นกันนะโอ้โหได้เครดิตไป ฟรีนี่พากันไปเล่นวัวเลยโอ้โหบางคนนี่กดไม้เดียวรู้เรื่องเลยนะ มา30 รอบนะ อ่ะไป เรื่อยๆแล้วกันวันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาดตัวเดียวเกือบได้คูณ10โดดไหมโอ้โหจอดูดแบบนี้สวย เอาดิ โอ้ยรอบแรกน่าจะยังไม่ได้เป็นปกติของมันนะเฮียเคยเล่นอยู่เกมบัวเฮียก็เล่นบ่อยเหมือนกัน โอ้ยเอาหน่อยโอ้โหผ่านไปโอ้โหเสียดายส่วนมากไอ้ซองเนี่ยเนี่ยซองเนี่ยมันจะให้คูณ10บ่อยนะ จะมีซองเนี่ยที่ได้เยอะโอ้โหแล้วตกซองมาแล้วรัว4รอบแล้วต้องได้แล้วแหละโอ้โหยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้โหซองตกมา4รอบโอ้โหส้มมาแล้วรอบนี้เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ด้วยไม่คูณ10ด้วย โอ้โหซองแดงตกมา4รอบนะคุณผู้ชมไม่เข้าเลยนะเมื่อกี้ เสียดายว่ะ โอ้ย ดูดไหม ดูดเอาดิดูดด้วยโดดด้วยเป็นไงล่ะ เอาดิเอาเรื่องอยู่นะ5 ทุ่มนะ โอ้โหอันนี้ยากนะแต่เฮียก็เคยได้อยู่คูณ10แต่ว่ายากหน่อย ซองแดงอาจจะง่ายสุดซองแดงส้มแล้วก็ประทัดแต่ว่าประทัดจะได้น้อยอย่านะสวย โอ้โหประทัดมาอีกแล้วไม่เอา ขอร้องเถอะ โอ้ยซองแดงเอาอันนี้เอา อันนี้เอาโอเค วู้มาคูณ10มาอีกรอบโอ้โห ไอ้ของจริงว่ะในกลุ่มอ่ะ แม่ถึงว่านี่พอได้เครดิตไปฟรีนี่พากันถอนรัวๆแล้วโอ้โหสูตรแบบนี้นี่เองนะโอ้โหคุณผู้ชมใครยังไม่เข้ากลุ่มก็ เข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มได้นะครับก็เขาจะบอกเขาจะคุยกันตลอดนะว่าแบบ เกมไหนแตกช่วงไหนเนี่ยดูนี่ แตกมาอีก 2,000 นะคูณ10อ่ะเนี่ยเขาบอกให้เฮียมาเล่นเนี่ย แม่งสุดยอดว่ะไปเราก็ถอยไปที่ไม้ละ3 บาทก่อนอีกเหมือนเดิม เอาดิ ทำเป็นเล่นไปนะ มาเปิดหน้ามันไปก่อน เปิดหน้ามันไปเปิดหน้ามัน นี่แบบนี้สวยนะทุกคนโอ้โหเกือบสวยแล้วถ้ามันไม่แตกเลยจะสวยมากนะเพราะว่าไม้เล็กอ่ะ ค่อยไปลุ้นให้มันแตกไม้ใหญ่ อย่านะอย่าโดดโอ้โห โดดแล้วแต่ว่าไม่ขอคูณ10ไม่ขอคูณ10นะ ไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอามาตรงมาเลยตรงมาเลยโอ้ยอย่านะอย่าคูณนะ อย่าคูณนะอย่าคูณนะ โอ้โหเสียวว่ะถ้าคูณ10นี่ เสียดายนะเพราะว่าไม้ใหญ่มันจะไปออกยากสวย ถ้าคูณมานี่สวยเลยนะไม้ใหญ่ไม่ออกนะบอกเลยไม้ใหญ่วัวไม่โดดนะวัวจะโดดหลอก ไม่รู้ว่า ใครเป็นเหมือนเฮียไหม มาเนี่ยเรามาลุ้นไม้นี้ดีกว่าไม้ใหญ่30รอบ เอาดิ รู้เรื่องไหมวันนี้โอ้โห 3,000 แล้วสุดว่ะได้กำไรมา 2,500 แล้ว โอ้โหหลอกไปรอบนึง หลอกอีกไหมโอ้โหดูดโอ้โห5 ทุ่มเป็นของจริงเอ้ย โอ้ของจริงว่ะ5 ทุ่มว่ะเอาดิ แม่งมันว่ะเอาว่ะ เริ่มจะชอบเกมนี้แล้วเดี๋ยวจะมาเล่นบ่อยๆแล้วกัน เอาเลย เอาเลยเอาเลยโอเค มาอีก 2,000 ว่ะทุกคน ทำเป็นเล่นไปนะคูณ10มา 2-3 รอบแล้วมั้งเนี่ย โหแล้วคูณไม้ใหญ่ด้วยเอาดิมาอีก 2,000 ไหลไปครับไหลไปครับ <laughs> มันมีความสุขจริงๆโว้ย แหม ยังไง โอเคจบไปอีก 2,000 โอเคก็ประมาณนี้ละกันทุกคน ถือว่ากำไรมาที่ 4,500 ก็เอาเรื่องนะก็สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับก็สนใจเข้ากลุ่ม Telegram นะครับลิงก์ก็อยู่ที่ ด้านล่างคลิปเลยละกันนะครับใครที่อยู่แล้วก็ มาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับโยโยโย
I've been zoning.